กลับมาถึงบ้านต้นไม้ตายจ้าต้นไม้ตายทุกคน สวัสดีค่ะ
ค
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เบลก็อยู่ที่บ้านแล้วนะ เมื่อวานนี้พ่อบ้านไปรับมา คือ
เย้เย้เย้
นั่งดีๆ
เย้เย้เย
อ่ะ อานากินอะไรคะ
้ ก็ไปเลย
ผลไม้กวน
หัว
ลาวาชะ
หัว
เบลได้กลับมาก่อนกำหนดนะทุกคน ตอนแรกเบลว่าเบลจะอยู่อีกหนึ่งอาทิตย์แล้วค่อยจะกลับมาใช่ไหม แล้วคราวนี้เมื่อวานนะเบลนั่งอัดคลิปอยู่ข้างล่างตรง ที่จอดรถใช่ไหมเบลก็มานั่งคุยแบบปรับอารมณ์แบบเราก็อัดคลิปเราก็อยากหาที่สงบสงบใช่ไหมเราก็มาข้างล่าง แล้วคราวนี้อดินกับวนาอยู่ข้างบนบ้านกับแม่ย่า แม่ย่าแกก็ทำกับข้าวไปด้วย แล้วก็ดูหลานไปด้วยนะทุกคน แล้วหลานสองคนก็คือตีกันจ้า ตีกันในที่ท่าไหนไม่รู้ แต่ว่าเบลพอเบลขึ้นมาน้องอนาข่วนพี่อดินน่ะตรงนี้แดงเลยทุกคน เล็บน่ะข่วนเขาแดงเลย แล้วเสียงดังไปถึงข้างล่างเลยแม่ย่าก็ห้ามเหมือนห้ามมวยเลยทุกคนอย่าทำอย่าทำอะไรเงี้ยเบลได้ยินเสียงเบลก็เลยรีบขึ้นมาพอขึ้นมาก็เห็นแบบหน้าอดินแดงอานาก็ร้องไห้อดินก็ร้องไห้ เบลก็เลยโทรหาพ่อบ้านแบบว่า มารับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วก็คือตีกันแบบหนักเสียงดังเกรงใจเพื่อนบ้านแม่ย่าเนาะ ก็แบบเกรงใจเขาเบลก็เลยโทรบอกให้แบบพ่อบ้านก็เลยว่าให้ฉันไปรับไหมอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยว่ามาเลยพรุ่งนี้แต่เช้าเธอก็มาเลยเบลบอกพ่อบ้านอย่างเงี้ย ตอนแรกบอกให้พ่อบ้านมารับพรุ่งนี้เช้านางก็ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนบ่ายๆสักประมาณ 4-5 โมงเย็นเดี๋ยวฉันจะแต่งตัวออกไปรับเลยเพราะว่าว่างพอดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อไม่ว่างไงนางก็เลยแบบมารับเลยแล้วก็เลยได้มาบ้านนะทุกคนมาถึงก็แบบว่ายังไม่ได้จัดของไม่ได้อะไรเลยเบลก็นอนเนาะทุกคน <laughs> จะไปที่ไหนก็นอนกลับมาอิหร่านนอนดี ดีแต่ว่าอยู่เมืองไทยเบลก็ไม่ค่อยนอนนะทุกคนนอนวันละ2 ชั่วโมงแต่ว่ามาเนี่ยก็คือหลับเพราะบ้านบอกว่าเบลหลับเสียงกลนี่ว่าเป็นโรคสี <laughs> น่าอายมากเลยนะทุกคนแต่ไม่ได้นอนกับพ่อบ้านเบลก็นอนหน้าทีวีกับลูกเหมือนเดิมเพราะว่านางก็นอนอยู่ในห้องเหมือนเดิมเพราะว่านอนด้วยกันไม่ได้นางขี้ตกใจใช่ไหมเวลาลูกร้องไห้หรือว่าอะไรเงี้ยเอาเท้าไปถีบนางนางก็จะตื่นแล้วก็นอนไม่ได้เลยก็ไปนอนคนเดียวไปเลยจ้ะอยู่ในมุมของใครของมันเนาะเราก็อยู่ข้างนอก เบลก็กลับมาถึงบ้านแล้วเบลก็นอนนั่นแหละ วันนี้นะทุกคนเบลก็จะมาทำความสะอาดบ้านก็คือบ้านก็คือรกมากเพราะบ้านนางก็ดูดฝุ่นดูดฝุ่นตามพื้นอะไรก็ดูดแหละแต่ว่าพวกทีวีพวกโต๊ะอะไรเงี้ยเราก็ต้องเช็ดมันฝุ่นเยอะนะทุกคนเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดบ้านก็คือรกไม่ไหวเบลไม่รู้จะเก็บไปทางไหนก่อนทุกคนมาเบลจะพาไปดูบ้านอันที่มันแสนรก นี่ก็คือห้องครัวนะทุกคนห้องครัวไม่เท่าไหร่เพราะว่าเบลก็เพิ่งเก็บไปก่อนที่เบลจะไปบ้านแม่ย่าใช่ไหมเพราะบ้านนางก็ไม่กล้าทำรกหรอกเพราะว่าเบลบ่นเยอะ <laughs> แล้วก็เนี่ยตรงนี้ทุกคนตรงนี้ ก็คือของที่เบลยังไม่ได้เก็บเลยนี่ก็คือที่นอนเราก็ยังไม่ได้เก็บเลยฝุ่นก็คือโอ้ยมาหือมาฝุ่นว่ามันหอบขี้ดินมาไว้ในเฮียนจ้า ในห้องเนี่ยเบลคิดว่าน่าจะทำสัก 2-3 วัน เห็นเมื่อวานเนี่ยพ่อบ้านลงคลิปนางก็ซ่อมห้องน้ำไปเนาะเพื่อนบ้านนางเพื่อนบ้านชั้นล่างเขาบอกว่าน้ำมันหยด น้ำมันหยดเราก็เลยต้องซ่อมให้เขาทุกคนนั่นก็จะเป็นห้องที่พ่อบ้านนอน บ้านเราไม่มีห้องเก็บของก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนก็จะเก็บของไว้ตรงนี้ ถ้าบ้านแม่ย่ามีห้องเก็บของไงบ้านแม่ย่ามีห้องน้องอดินก็คือมีไหวจ้าทุกคนโอ้ย รกมากจะเก็บไปทางไหนก่อนเบลก็นั่งนับเลขอยู่นะว่าจะเก็บไปทางไหนก่อน กลับมาถึงบ้านต้นไม้ตายจ้าต้นไม้ตายทุกคน ดูต้นไม้เบลดิทำไมมันตายอย่างนี้เนี่ยดู เพราะบ้านไม่รู้ดูแลบ้านยังไงนี่ดีเรื่องต้นนี้ยังไม่ตายนี่ นี่ก็คือนี่โอ้ยนี่ดูดิ ต้นนี้ไม่ตายจ้า สงสัยเบลไปบ้านแม่ย่าก็2 อาทิตย์เนาะทุกคน เบลว่าก่อนที่เบลไปเบลก็รดน้ำแล้วนะแต่ว่ามันก็ไม่อยู่มันตายทุกคนสงสัยมันคิดถึงเบล <laughs> สงสัยมันคิดถึงเบลอยู่กับพ่อบ้านนานมันน้อยใจ <laughs> ต้นไม้ก็คือตายต้นข้างบนนี่ตายแล้วนะทุกคนดูต้นข้างบนนั้นก็คือไปอยู่กับพระเจ้าแล้วจ้าเหลือต้นนี้ที่แบบทนทานต้นไหนอยู่ไม่ทนไม่นานก็คือตายค่ะโอ้ยต้นไม้เราก็คือผักบุ้งหลังบ้านก็คือเหี่ยวแห้งไปเลย <laughs> ไม่มีอะไรเหลือเลยลูกทุกคนไม่มีอะไรเหลือแบบ อย่างดีเลยพ่อบ้านก็คือบ่ดูแลยังดูแลแต่ของ <laughs> วันนี้เบลก็ไล่ไปตัดผมนะทุกคนหนวดเพื่อนนี่อุ้ย แล้วก็ผมรุงรังมากเบลไล่ไปตัดผมเลยไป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 ไม่งั้นฉันจะไปหาผัวใหม่ <laughs> บอกไปไปหา อันนี้หยอกพูดเล่น <laughs> ไปทุกคนเราไปทำความสะอาดบ้านกันนะทุกคนเพราะว่าไม่รู้จะเก็บไปทางไหนก่อนเดี๋ยวเบลจะเก็บของให้มันเรียบร้อยแล้วก็เก็บห้องครัวก่อนเป็นอันดับแรก แล้วค่อยมาต่อที่ห้อง นั่งเล่นเนาะทุกคนห้องนั่งเล่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปต่อที่ห้องนอน <laughs> ไม่ไหวหรอกทำวันหนึ่งก็ตายพอดีเหนื่อยมากเลยทุกคน ไปเราทำความสะอาดบ้านกันค่ะ ไม่ได้อยู่บ้านแบบเกือบ3 เดือนนะทุกคนกลับมาถึงก็ไปต่อบ้านแม่ย่าก็คือเราก็ไม่ได้ทำความสะอาดกันแบบจริงจังเนาะแต่ว่าถ้าเบลอยู่ก็คือเบลก็จะทำเก็บตรงนู้นจับตรงนี้ทีมันก็จะไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่แต่ถ้าเบลไม่อยู่โอ้ยมือแรกที่เบลมาถึงบ้านก็คือเบลเป็นภูมิแพ้นะทุกคนแล้วฝุ่นในบ้านมันเยอะเราจะรู้ได้ชัดเจนก็คือเราจามบ่อยมากแต่ว่าเบลก็ทำให้พ่อบ้านอยู่นะก็ทำแบบตรงไหนเช็ดได้ก็เช็ดใช่ไหมก็ดูดฝุ่นก็อะไรก็เช็ดให้นางแบบเอาผ้าแบบชุบน้ำแล้วก็มาเช็ดพรมให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยไปบ้านแม่ย่าพอกลับมาจากบ้านแม่ย่าเบลก็เลยมาลุยต่อเลยทุกคนเบลเช็ดห้องครัวก่อนเป็นอันดับแรกไม่งั้นไม่เสร็จแน่นอนเพราะว่าตรงนี้ก็คือหนักสุดค่ะเพราะว่าใช้งานเยอะสุดเพราะนางทำกับข้าวอะไรเงี้ยเปิดกระจกไว้เปิดประตูไว้เงี้ยก็คือลมพัดเข้ามาฝุ่นก็เต็มทุกซอกทุกมุมเลยเนาะทุกคนคิดเอา3 เดือนเราไม่ได้แบบทำความสะอาดมันจะฝุ่นเยอะแค่ไหนโอ้โหเบลก็เช็ดทุกซอกทุกมุมทุกระเบียบนิ้วเลยนะทุกคนไม่ให้แบบว่ามีฝุ่นเลย กลับมาถึงบ้านก็นั่งเมาส์มอยสับปะเหระกับพ่อบ้านเนาะทุกคนไม่ได้เจอกันนานก็คือมันก็จะมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายแล้วพีคคือสุดของพีคก็คือ เรื่องเล่าเพื่อนบ้านนี่แหละทุกคนแล้วเพื่อนบ้านน่ะเขาชอบทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถไอ้ที่จอดรถบางเดี๋ยวแล้วทุกวันเนี้ยห้องที่เบลอยู่มันก็จะมีกล้องวงจรปิดใช่ไหมอยู่ข้างล่างอ่ะทุกคนเขาก็มาติดกล้องวงจรปิดแล้วนะก็จะมีกล้องวงจรปิดทุกคนก็ต้องการที่จะจอดตรงที่มันมีกล้องวงจรปิดแล้วที่จอดรถน่ะมันเป็นที่จอดรถสาธารณะใครตรงไหนว่างก็จอดได้เลยก็คือมาเราขับมาเราเจอตรงไหนจอดเราชอบตรงไหนเราก็จอดตรงนั้นมันไม่มีที่ของใครของใครแล้ววันนั้นอ่ะเขาทะเลาะกันเพื่อนบ้านฉันในตึกนี่แหละเขาบอกว่า ตรงเนี้ยก็เป็นที่จอดรถของฉันแล้วชั้นข้างล่างเบลน่ะก็คือมันเป็นห้องเช่าเขาจะปล่อยให้เช่าก็จะมีคนเช่ามาอยู่แต่ละปีแต่ละปีไม่เหมือนกันทุกคนแล้วคนเนี้ยเขาก็จะมีปัญหากับที่จอดรถเขาก็อยากได้จอดรถแบบฝั่งติดกับตึกมันก็จะเป็นติดกับตึกแล้วตรงที่จอดรถพ่อบ้านจอดก็คือนางก็จะชอบจอดตรงนั้นแล้วเขาก็บอกว่าอยากให้พ่อบ้านน่ะขยับไปข้างหลังหน่อยฉันจะมาจอดตรงนี้พ่อบ้านนางก็ไม่แคร์นางก็จอดของนางไปนะนางวินว่างที่ไหนนางก็จอดนางไม่ได้ซีเรียสว่าจอดติดฝั่งนู้นติดฝั่งนี้แต่ว่าห้องข้างล่างเขาซีเรียสมากเขาอยากจอดแบบเดี๋ยวรถฉันจะหายนู่นนี่นั่นพ่อบ้านนางก็ไม่สนใจนางก็ไม่คุยแล้ววันนั้นอ่ะรถมอเตอร์ไซค์เขาจะจอดเข้าข้างในเขาจะเอารถเข้าข้างในใช่ไหมทุกคนแล้วรถคันสีขาวอ่ะชั้นข้างล่างนี่แหละนางก็จอดติดกับประตูเลยประตูทางเข้าแล้วไม่มีใครเข้าออกได้เอารถมอเตอร์ไซค์เข้าออกก็ไม่ได้ก็คือไปไหนไม่ได้เขาก็เลยทะเลาะกันว่าทำไมเธอถึงมาจอดตรงหน้าประตูมันไม่ใช่ที่จอดไปจอดตรงอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยกล้องวงจรปิดก็มีแล้วชั้นข้างล่างก็ให้เหตุผลว่า ไม่เดี๋ยวรถฉันจะหายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนบ้านอีกชั้นล่างๆอ่ะเขาก็บอกว่าไม่หายหรอกถ้ามันหายคันอื่นก็หายเหมือนกันอะไรเงี้ยคือวุ่นวายมากกับชั้นล่างแล้วพ่อบ้านนางก็นอนอยู่วันนั้นน่ะตี 4เขาทะเลาะกัน พ่อบ้านก็เลยลุกขึ้นมาไปตะโกนด่าเขาอยู่ที่ ห้องครัวนะทุกคนนางก็เปิดกระจกออกมาแล้วก็ไปด่าเขาแบบว่าจะทะเลาะกันทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนบ้านชั้นสองที่เคยมีเรื่องกันน่ะเขาก็เลยได้ยินเสียงพ่อบ้านน่ะเขาก็เลยรีบลงมาทุกคน <laughs> พอเขารีบลงมาใช่ไหมแล้วเขาก็คุยกันว่าไอ้เพื่อนบ้านชั้นสองเขาบอกว่าโอ้ยอย่าไปวุ่นวายกับ ชั้นบนนะเขาเป็นบ้าอะไรอย่างเงี้ยพ่อบ้านนางเล่าให้ฟัง นางว่านางได้ยินเขาพูดว่าเขาบอกว่าฉันน่ะเป็นบ้าเห็นไหมตอนที่ทะเลาะกันน่ะเห็นไหมเขาเอาตำรวจมาเอาเงินจากฉันไปตั้งเยอะแล้วทุกคนก็คือได้ที่จอดรถกันเร็วมากตั้งแต่รู้ว่าพ่อบ้านน่ะเป็นบ้า <laughs> อย่าไปวุ่นวายกับพ่อบ้านนะทุกคนก็คือพ่อบ้านน่ะเป็นบ้าแล้วนางอ่ะเวลานางด่าใครใช่ไหมถ้าไปทะเลาะกับใครนางจะเอาตำรวจมาเอาเงินอะไรเงี้ยเพื่อนบ้านชั้นสองเบลค้ำจะตายแล้วเพื่อนบ้านชั้นสองนางเคยมีปัญหากันกับพ่อบ้านไงทุกคนแล้วเพื่อนบ้านชั้นสองน่ะมีปัญหากันก็คือได้เสียเงินให้พ่อบ้านน่ะ20,000เลยนะเขาก็เลยจำฝังใจเลยแบบเขาก็ว่าพ่อบ้านน่ะเป็นบ้าอะไร <laughs> ผัวฉันไม่ได้เป็นบ้านะคะเวลาที่นางได้กัดใครนางกัดไม่ปล่อยนะทุกคนเวลาวันนั้นทะเลาะกันเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วแบบเรื่องซ่อมเพดานด้านบนเขาเป็นผู้จัดการนู่นนี่นั่นที่เบลเล่าไปเขาเป็นผู้จัดการน้ำรั่วแล้วพอเขาทำเสร็จน้ำมันก็รั่วอยู่แต่ว่าเขาก็จะมาเก็บเงินกับเราเนี่ยเพราะบ้านก็ยังไม่ได้จ่ายให้เขาใช่ไหมก็บอกให้เขาไปทำให้ก่อนเพราะว่าไม่ทำให้สักทีเราก็ไม่จ่ายพอไม่จ่ายเขาก็ว่าเราไม่จ่ายเงินนู่นนี่นั่นเอาตำรวจมาโอ้ยนางก็สู้กลับเลยจ้ะวันนั้นน่ะ เพื่อนบ้านชั้นสองก็ได้แบบน่าจะหมั่นเคี้ยวปากผัวนะเพราะว่าผัวเราก็คือปากแจ๋วมากทุกคนเขาก็เลยต่อยเอาซะจมูกหักเลยวันนั้นน่ะตีเที่ยงคืนล่ะก็พากันขับรถทั้งจมูกหักนั่นแหละไปหาหมอปรับเอกสารพ่อบ้านกับนางก็จัดเต็มที่เลยก็ได้เงินมา20,000ค่ะทุกคน <laughs> ได้เงินมา20,000นะแล้วเพื่อนบ้านชั้นสองก็คือจำเวลาที่ทะเลาะกับใครแล้วพ่อบ้านแบบมีส่วนร่วมไปตะโกนด่าเขาก็จะไปบอกเพื่อนบ้านทั้งหลายว่าคนที่มาอยู่ใหม่อย่าไปยุ่งกับชั้นบนนะมันเป็นบ้า <laughs> อะไรประมาณนี้ ทำงานบ้านจนเพลินทุกคนหันไปอีกทีก็คือบ่ายโมงแล้วอ้าวลูกกับผัวก็คือหิวข้าวแล้วนะเบลก็เลยรีบไปทำกับข้าวให้เด็กๆกับพ่อบ้านกินนะวันนี้เบลทอดไข่แล้วก็ทอดปลาหมึกแห้งจ้ะถามพ่อบ้านแล้วว่าทอดปลาหมึกแห้งได้ไหมเธอไม่ไปเข้าโรงพยาบาลใช่ไหม <laughs> นางก็บอกว่าทอดเลยอยากกินก็ทอดเลยเบลก็จัดเลยจ้ะทอดปลาหมึกแห้งหอมๆแล้วก็ทอดปลาหวานด้วยนะทุกคนกินกับแจ่วปลาร้าบองสาวเบลก็คือโอ้ยเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะทุกคนพอวันนี้พ่อบ้านไปซื้อของมานางก็ไปซื้อแตงกวาอะไรซื้อผักซื้ออะไรมาให้ด้วยแล้วก็ไปจัดการตัดผมอะไรใหม่บ้านว่ามันได้ผัวใหม่วะ วันนี้ก็กลับมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งนะทุกคนมื้อนี้เป็นกับข้าวที่อร่อยมากพ่อบ้านกินข้าวเร็วเร็วกินแป๊บเดียวก็อิ่มแล้ว ไม่ใช่เร็วเพราะอะไรนะทุกคนนางเหม็นปลาหมึก <laughs> นางเหม็นปลาหมึกรีบกินรีบเสร็จเลยเบลถามว่ากินไหมกินแจ่วปลาร้าบองทั้งแจ่วปลาร้าบองทั้งปลาหมึกทอดเนาะ ไอ้แจ่วปลาร้าบองไม่เท่าไหร่มันไม่กลิ่นแรงมาก แต่ว่าปลาหมึกเนี่ยก็คือโอ้ยกลิ่นตลบอบอวนไปทั้งบ้านเลยนะทุกคน แต่ว่าพ่อบ้านนางก็รักเราจริงอะนะ <laughs> นางทนได้อะไรที่เราชอบนางก็ทนได้แหละทุกคน เบลก็รีบกินรีบเสร็จแล้วก็รีบเก็บนะทุกคนแล้วก็มาทำความสะอาดบ้านต่อ ทำจนมืดจนค่ำเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะทุกคนเบลก็ยังทำอยู่ เบลว่าเบลจะทำห้องนั่งเล่นให้มันเสร็จ เพราะว่าถ้าไม่เสร็จก็คือ มันก็จะคาราคาซังไงทุกคนเบลว่าทำให้มันเสร็จแล้วคราวนี้เบลก็จะไปอาบน้ำเนี่ยพื้นตรงนี้ก็คือไม่ได้กวาดแบบเป็น2-3 เดือนก็คือฝุ่นเยอะมากทุกคนอุ้ยเบลก็ได้ยกแบบโซฟาออกให้พ่อบ้านมาช่วยยกนะทุกคน เอาโซฟาออกมาแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้แบบทุกซอกทุกมุม ทุกซอกทุกมุมจริงๆ ถ้าผนังบ้านเบลเช็ดได้เหมือนบ้านแม่ย่านะเบลก็คงจะเช็ดมันหมดทุกอย่างเลยทุกคน นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
Good ปะ Good ปะ Good night ไหน say good night ก่อน Good night
Good, good.
Good night ก่อน
Good night.
จุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย Good night ด้วย
Good night.
จุ๊บจุ๊บด้วย
ทำงานบ้านเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนพ่อบ้านนางก็เอาผ้าที่นอนมาปูให้น้องอดินกับอนานอน เพราะว่ามันก็มืดแล้ว เบลก็ถึงอาบน้ำให้ลูกเสร็จทำกับข้าวกินข้าวเย็นข้าวเย็นก็คือพ่อบ้านเป็นคนทำจ้ะเบลก็จะไปอาบน้ำดูสภาพเบลซะก่อนโอ้โหหน้ามันเยิ้มเลยทุกคน ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะทุกคนใครสนใจสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลทักได้เลยนะ ไตปลาสตอ มีของพร้อมส่งปลาร้าต้องรอ 2-3 วันนะจ๊ะ ใครสนใจทักเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อตรงนี้ได้เลย วันนี้เบลขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ